กาละแมร่วมถวายทองคำ 53 กิโล มูลค่ากว่า 94 ล้านค่ะ นับเป็นการทำบุญครั้งใหญ่กับกัลยาณมิตรทุกคนที่ได้บริจาคเงินเข้ามาร่วมทำบุญกันกับพิธีกรชื่อดัง อย่างกาละแมพัชรศรีเบญจมาศที่วัดพระธาตุพนม ถวายทองคำหุ้มยอดพระธาตุส่วนฐานที่พระธาตุพนมเป็นจำนวนทองคำมากกว่า 53 กิโลค่ะ ซึ่งถ้าหากคิดเป็นจำนวนเงินแล้วล่ะก็อยู่ที่ 94 ล้านบาทเลย หลังจากที่ตนเองได้ประสบความสำเร็จสำหรับธุรกิจที่มียอดขายถล่มทลายทะลุเป้าไปถึง 130 ล้านค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่ายังมีการจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์ทั้งยังได้เปิดตัวรายการใหม่อย่างสุดแจ๋ว รายการเรียลิตี้ซุปเปอร์แม่เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นของชีวิตเธอจริงๆเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากระแมโพสต์รูปภาพระหว่างการทำบุญพร้อมกับกัลยาณมิตรพร้อมด้วยแคปชั่นน้อมส่งบุญถวายทองคำหุ้มยอดพระธาตุส่วนฐานที่พระธาตุพนมเป็นจำนวนทองคำ 53 กิโลค่ะ หรือจะคิดก็ประมาณอยู่ที่ 94 ล้านบาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ